ใอ่ครับผมจริงๆเรื่องนี้มันเป็นหนังโรงเรื่องแรกของผมด้วยครับผมก็รู้สึกแบบมันมีความดีใจตื้นตันที่แบบมันมันบอกไม่ถูกเหมือนกันนะผมเพราะว่าแบบเราเราเราปครั้งแรกที่เราได้มาเห็นตัวเองในจอใหญ่แบบนี้แล้วก็เป็นกระแสตอบรับดีมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ขอบขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตเราแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนมาเอนจอยกำนังเราขอบคุณที่ทุกคนชอบนะครับผมก็ก็ถ้าเกิดใครใครชอบก็ไปบอกต่อกันด้วยนะครับผมฝากแชร์ฝาก ไปดูกันอีกเกอยอะนะครับผมเห็นได้ว่า <c oughs> มันจะขนากนี้ไหมครับแบบเปิดตัวไม่ไม่ไม่คิดจริงๆครับผมเราเราเราตอนแรกตอนแรกอะเรามีความแบบเอ๊ะมันจะยังไงหน้าเราไม่รู้ว่ามันจะออกมาแบบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าสุดท้ายพอปล่อยไปแล้วแล้วแบบกระแสตอบรตับดีมากเ,เห็นเห็น<ๆ>คนมาเต็มโรงแล้วเออช่วงสองสมวันที่ผ่านมาผมก็ไปทัวร์โรงหนังกับพี่ปิ๊งอะไรอย่างเงี้ยแบบไปทุกทๆโรงแล้วแบบ ความคึกคักอะไรอย่างเงี้ยของโรงหนังมันเห็นเห็นเห็นได้ชัดเลยว่ามันแบบเยอะขึ้นมากอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกเออรู้สึกดีรู้สึกดีรู้ดีใจมากครับผมได้คุยกับพี่โป๊พี่เดล่าเดลก์บ้างไหมทุกคนเขอดีใจบ้างเออยังคือยังไม่ได้คุยเรื่องนี้ซะทีเดียวครับผมเพราะว่าเรายังเรายังไม่ได้เจอกันแบบแบบนานๆจะจะจริงจริงจสักทีแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะดีใจ อย่างบรรยากาศมันเหมือนแบบว่ามีแบบผู้ใหญ่ผู้สูงอายุอะไรเงี้ยใช่ <ไป S 1> ใช่ซ <ไป S 1> ึ่ง<ป>คือคือจริงๆตั้งแต่แรกสุดเลยครับผมพี่ปิงก็ก็บอกเหมือนกันว่าแบบ เขาเขาอยากทําหนังที่มันเหมือนมันย้อนกลับไปในยุคที่ก่อนก่อนหน้านี้ครับเหมือนก่อนที่ช่วงที่แบบทุกคนจะพาครอบครัวไปดูหนังด้วยกันแบบไปใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวแบบไปอยู่ในโรงหนังด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอครั้งนี้มันออกออกมาได้จริงจริงมันมันเหมือนว่ามันก็เป็นเหมือนสิ่งที่เราเหมือนประปรพื้มใจภูมิใจมากๆที่เหมือนตอนแรกเราตั้งเป้าไว้ให้มันเป็นอย่างไนแล้วมันเกิดขึ้นได้จริงๆมันแบบโอ้โหมันมันตื้นตันมากเลยก็บอกว่าหนังก็ที่ ก็ดีก็ขอบคุณมากมากครับผมขอบคุณมากมากดีใจมากมากมันดีอย่างนี้แล้วก็คือใจอยากเร่อนังเดี๋วมาใส่หนังอะไรนี่เลยป่ะเออจริงๆผมผมชอบหนังตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผมการการการแสดงในในสายหนังมันเป็นอะไรที่เราแบบชอบมากมันเป็นความฝันเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผมแล้วแบบพอเรื่องนี้มันเป็นหนังโรงเรื่องแรกเราแล้วมันแบบมันกระแสตอบรับดีขนาดนี้มันตื้นตันมากจริงๆครับผมแต่ตอนนี้ผมไปดูไอ้รอบกาล่าครับผม แล้วเราเห็นแบบตอนเอ็นเครดิตแล้วมันเป็นชื่อเราขึ้นมาแบบเป็น,นชื่อ,อแรกมผมน้ำตาคอเลยนะแบบผมไม่รู้ผมเป็นอะไรมันอยู่ดีมันมีอะไรกระแทกเข้ามาแบบเกือแบบเกือบไหลเลยแต่ว่าตอนนั้นแบบไม่ได้ไม่ได้เราแต่งหน้ามาอะไรอย่างเงี้ยเออครับผมใช่ ยอดในใจถ้าแบบทำ<ช>ไปไ,ได้ไกลสุดอัน้านไหมอล้านไหมคือแบบพี่ปิ๊งอ่ะเขาจะชอบบอกบอกเราว่าแบบเฮ้ยไม่ต้องไปหวังอะไรมากแต่ผมบอกเลยห้าร้อยล้านอย่างน้อยผมขอผมผมผมขอเป็นคนพูดแทนพุ่มกับแล้วกันเพราะว่าพี่พุ่มกับเขาจะแบบทำตัวเขาจะทำตัวแล้วผมแบบผมว่า ขอให้ถึงสาธุครับสาธุเไปบนหรือเปล่านนไป<อ>บนหรือเปล่าเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มูอะไรขนาดนั้นแต่ว่าออก็แบบขอกับตัวเองไว้ขอขอให้ได้ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับผมช่วยกันก็นแบบถ้าใครชอบบอกต่อแฮชแท็กแฮชแท็กหรือชวนเพื่อนๆชวนครอบครัวกันไปดูนะครับผมก็มันดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยก็เป็นเป็นหนังที่แบบแบบสำหรับทุกทุกคนอยู่แล้วแล้วก็ แล้วก็คนนี้ไม่เคยดูละครก็ก็ดูดูเรื่องแน่นอนอันนี้แบบคอนเฟิร์มจากทุกคนที่ไปดูมาแล้วนะครับผมก็อยากจะฝากด้วยนะครับฝากด้ว้จริงจ <Yeah. S 1> ริง